จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกและในประเทศไทย ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกๆด้าน และทุกสาขาอาชีพ สถานประกอบการต่างๆทยอยปิดตัวลง ประชาชนว่างงาน รัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อมาดูแลเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากมาตรการเยียวยา รัฐบาลยังออกมาตรการทางด้านสาธารณสุขเพื่อให้หน่วยงานราชการและประชาชนได้เข้าถึงสถานการณ์และวิธีการดูแลป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อ วัดเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน และยังเป็นพื้นที่เสี่ยงในการติดเชื้อ เนื่องจากวัดเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจในวิถีของชาวพุทธ งานประเพณี งานบวช งานบุญต่างๆ ล้วนจัดขึ้นที่วัด ทำให้เกิดการรวมตัวของประชาชน ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ดังนั้นในหลายๆกิจกรรมได้ถูกยกเลิกจากทางรัฐบาลและหน่วยงานราชการแต่ยังมีกิจกรรมบางกิจกรรม ซึ่งถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ในบางครั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นสวดมนต์ทำวัดเช้า การบิณฑบาต รวมไปถึงงานศพ ดังนั้นทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง จึงต้องลงไปให้ความรู้ในการปฏิบัติตน ในภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่วัดหนองรังกา บ้านหนองรังกา ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นวัดที่มีมาตรการในการป้องกัน และดูแลพระลูกวัดรวมไปถึงประชาชนในชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยดอกเตอร์พระมหาประเสริฐ สันตจิตโต เจ้าคณะตำบลโคกกรวดเขตสอง เจ้าอาวาสวัดหนองรังกา ได้เปิดเผยถึงมาตรการต่างๆ ที่ใช้ในการดูแลพระลูกวัด และประชาชนในชุมชน
ตรงนี้ในส่วนของวัดเองก็เอาเริ่มตั้งแต่กิจวัตรของวัดเนาะพอตีระฆังสวดมนต์ไหว้พระตอนเช้าเนี่ยเราก็หนึ่งพระทุกรูปต้องใส่หน้ากากไป ที่หนึ่ง สองต้องนั่งสองเมตร นั่งให้ห่าง สามทุกรูปที่ไปก็คือมี ที่วัดไข้ทุกครั้งว่า ต้องต้องตรงนี้ก็คือเราใช้มาตรการเพื่อหนึ่งเซฟคนของเราก่อน นั่นนี้ ขณะสวดมนต์ก็คือพยายามที่จะไม่ไม่เดินคุยกันไม่อะไรไงเขาอยู่ให้อยู่ห่างเลย อันนี้คือมาตรการทางสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จแล้วเนี่ยตอนมาฉันไปบิณฑบาตบิณฑบาตก็แนะนำญาติโยมว่าถ้าเป็นไปได้ ให้ใส่หน้ากากอนามัยนะ หรือถ้ามีปัญหาว่าไม่มีใส่ไม่คุ้นกับมันแต่ไม่คุ้นก็ต้องคุ้นเพราะว่าต้องเซฟตัวเองโยมด้วยโยมคนคนที่เข้าวัด พอบิณฑบาตขณะบิณฑบาตเดินบิณฑบาตก็ห่างสองเมตรแต่เวลาโยมตักบาตรมันตมาก็บางทีคงโยมก็คงทำไม่ได้นะเอาไม้ต่อทัพพียาวสองเมตรแล้วยกใส่บาตร <laughs> ก็เลยก็เลยถ้าขนาดนั้นคงจะลำบากไปก็เลยบอกว่าเอาใส่บาตรแต่ก็คือทำเร็วๆไม่ต้องคุยอันนี้คือในส่วนของบิณฑบาตทีนี้ในส่วนของฉันภัตตาหารฉันภัตตาหารก็คืออยู่ที่วัดเองก็ตักอาหารฉันในบาตรเมื่อตักอาหารฉันในบาตรก็คือช้อนใครก็ช้อนท่านผลกระทบมีเยอะเลย เริ่มตั้งแต่เศรษฐกิจ เพราะละเพราะวัดเนี่ยอยู่ได้เพราะชาวบ้านแต่เราก็ยอมรับว่าไม่ใช่เป็นเพราะเรา ชาวบ้านเขาก็เป็นอย่างน้อยตอนนี้ต้องช่วยชาวบ้านว่าอันไหนที่พอเราจะช่วยกันได้มีโยมหลายคนยังมาถามธรรมาว่าท่าน เกิดโยมเป็นโรคตัวนี้ต้องเสียชีวิตจากโรคโควิดเนี่ยท่านจะให้เขามาเผาวัดไหม อาตมาบอกอ้าวถ้าวัดไม่ให้เผาจะให้ไปเผาที่ไหนอ่ะ อันนั้นคือบางอย่างแต่พวกเราก็ต้องต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยควบคุมไม่ใช่ว่าเราจะไปไปทำไปทำเองไม่ได้ท่านี้ก่อนอื่นต้องให้กำลังใจกับคุณหมอเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหนักมาก โยมวันไหนที่เราท้อเราเหนื่อยเราแทบไม่มีเวลานอนเพราะคนไข้ เดิมก็เยอะอยู่แล้ว พอมาโรคนี้ระบาดเยอะกว่าเดิมอีกไม่รู้กี่เท่าหมอต้องต้องเข้าใจเลยว่าแทบจะไม่มีเวลาไปเยี่ยมครอบครัวแล้วอย่างหนึ่งก็ไม่กล้าไปเยี่ยมด้วยรักขนาดไหนคิดถึงขนาดไหนก็ไม่กล้าไปเพราะว่ากลัวเอาโรคไปติดเพราะเราอยู่กับโรคก่อนวัฒนาบุญและเป็นกำลังใจให้คุณหมอทุกคนให้คุณหมอรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็เราเป็นพระโพธิสัตว์มีเมตตาขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีทุกคนเทอญ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ขอความร่วมมือวัดทุกแห่งในจังหวัดให้เลื่อนการจัดงานวัด งานประเพณีออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้นได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกวัด ส่วนประชาชนที่แจ้งมาว่ายังเห็นป้ายประกาศจัดงานอยู่นั้น ทางวัดแจ้งมาแล้วว่าเป็นป้ายที่ยังไม่ได้เก็บ เพราะติดหลายจุดอาจจะเก็บไม่หมด และขอยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดเป็นอย่างดีรพีพันธ์วิเศษ ทีมข่าวสวทนครราชสีมา รายงาน